สวัสดีค่ะ มาพบกับ Aksorn Learn กับคุณครูแอนนานะคะ สำหรับวันนี้ในวิชานาฏศิลป์ไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องรูปแบบการแสดงนาฏศิลป์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารูปแบบการแสดงนาฏศิลป์นั้นมีสาระสำคัญอย่างไรบ้างค่ะ ความหมายของนาฏศิลป์ไทยได้มีนักการศึกษาและผู้รู้หลายท่านนะคะ ให้ความหมายไว้มากมายแตกต่างกันออกไป เช่น ความช่ำชองในการละครและฟ้อนรำ ศิลปะการละครหรือการฟ้อนรำของไทย การร้องรำทำเพลงเพื่อให้เกิดความบันเทิงเริงใจ แต่เราก็สามารถสรุปได้ว่านาฏศิลป์ไทยมีความเกี่ยวข้องกับศิลปะด้านการละคร การฟ้อนรำ และการเคลื่อนไหวอิริยาบถ เพื่อถ่ายทอดความหมาย อารมณ์ และความรู้สึก ให้ผู้ชมเกิดความรู้สึกสะเทือนอารมณ์ มีความสนุกสนานและเพลิดเพลินค่ะ ความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยนะคะ สันนิษฐานว่านาฏศิลป์ไทยถือกำเนิดมาพร้อมๆกับชนชาติไทย อาจจะสรุปได้ว่านาฏศิลป์ไทยน่าจะมีที่มาจากสี่แหล่งดังต่อไปนี้ค่ะ เกิดจากการเลียนแบบธรรมชาติ เกิดจากการละเล่นของชาวบ้าน เกิดจากการแสดงที่เป็นแบบแผน และเกิดจากการรับอารยธรรมของอินเดียค่ะ มาถึงองค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทยกันบ้างนะคะ นาฏศิลป์ไทยได้หมายรวมไปถึงการร้องรำทำเพลง ดังนั้นองค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทยจึงประกอบไปด้วยการขับร้อง การบรรเลงดนตรี และการฟ้อนรำค่ะ ทั้งนี้เพราะการแสดงออกของนาฏศิลป์ไทยจะต้องอาศัยบทร้อง ทำนองเพลง ประกอบการแสดง ซึ่งองค์ประกอบสำคัญของการแสดงนาฏศิลป์ไทยมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การฟ้อนรำ สอง จังหวะ เนื้อร้อง และทำนองเพลง สาม การแต่งกายและการแต่งหน้า สี่ เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง ห้า อุปกรณ์ประกอบการแสดง คุณครูขอถามนักเรียนนิดนึงนะคะ เราไม่เคยแสดงอะไรที่ไม่มีดนตรีใช่ไหมคะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ มีคนรำโดยที่ไม่มีดนตรีมีไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นในการฟ้อนรำเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีดนตรีมีทำนอง ถ้าเรารำช้า ดนตรีก็จะต้องเป็นยังไงคะ ช้าไปด้วย แต่ว่าถ้ารำที่ย่ำเท้าเร็ว ฟ้อนเร็ว ดนตรีก็จะต้องเร็วตามจังหวะของการรำด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นที่คุณครูกล่าวมานี้นะคะ เป็นองค์ประกอบที่สัมพันธ์กับการแสดงนาฏศิลป์ไทยทั้งสิ้นเลยค่ะ มาถึงประเภทของการแสดงนาฏศิลป์ไทยกันบ้างนะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยนั้นสามารถแบ่งออกได้หลายประเภทเลยค่ะ มาดูประเภทที่หนึ่งนะคะ ระบำ ระบำก็คือการรำที่พร้อมเพรียงกันใช้มากกว่าสองคนขึ้นไปนะคะ จะมีเนื้อร้องหรือไม่มีเนื้อร้องก็ได้ การรำเป็นการแสดงที่สวยงาม จะเป็นหนึ่งคนหรือสองคนก็ได้ หรือที่เราเรียกว่ารำเดี่ยว รำคู่นะคะ ฟ้อนก็คือการแสดงที่อ่อนช้อยงดงาม ซึ่งจะมีทั้งฟ้อนทางภาคเหนือ และฟ้อนของทางภาคอีสานค่ะ โขนก็คือเราจะแสดงในเรื่องรามเกียรติ์ที่มีตัวละครที่นักเรียนรู้จัก นักเรียนรู้จักโขนเรื่องรามเกียรติ์มีตัวละครอะไรบ้างนะคะ ที่ดังๆเลยที่เราชอบ มีไหมคะ หนุมาน โอ้เก่งมากเลย หนุมานนี่คือทหารเอกของพระรามเลยนะคะ ต่อไปละครก็คือการแสดงที่ดำเนินเรื่องราวนะคะ มีต้นเรื่องกลางเรื่องและก็จบเรื่อง สุดท้ายนะคะ การแสดงพื้นเมือง ซึ่งจะเป็นการแสดงที่บ่งบอกวิถีชีวิตของคนในแต่ละภาคในแต่ละท้องถิ่นค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทระบำนะคะ จากรูปภาพแล้วนักเรียนสังเกตเห็นอะไรได้บ้างคะ ผู้แสดงมีมากกว่าสองคนขึ้นไปนะคะ แล้วการแสดงเนี่ยจะมีความพร้อมเพรียงกัน ดูจากลักษณะของการทำท่าพนมมือหรือท่าไหว้นั่นเอง จะอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทรำนะคะ ต้องใช้ความอ่อนช้อยสวยงามของผู้แสดง สวยงามแม้กระทั่งเครื่องแต่งกาย จะมีอุปกรณ์ประกอบการแสดงหรือไม่มีอุปกรณ์ก็ได้ ดังรูปภาพนี้นะคะ ก็คือการรำฉุยฉายกิ่งไม้เงินทองนั่นเองค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทฟ้อนนะคะ ดังรูปภาพนี้ก็คือฟ้อนเล็บ เป็นของทางภาคอะไรคะนักเรียนทราบไหม ภาคเหนือนะคะ อันนี้คือฟ้อนเล็บของภาคเหนือ ผู้ฟ้อนจะต้องมีลีลาที่อ่อนช้อย งดงาม และนักเรียนสังเกตที่มือนะคะ เขาจะต้องใส่เล็บสีทองด้วยเพื่อความสวยงามค่ะ มาถึงการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทโขน จากรูปภาพนี้นะคะ จะมีตัวละครที่เป็นยักษ์ มีพระและมีลิงนะคะ ผู้แสดงจะสวมศีรษะยกเว้นพระลักษณ์และพระรามที่ไม่ต้องสวมศีรษะนะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทละคร สิ่งสำคัญของละครก็คือจะต้องมีฉากประกอบการแสดง บ่งบอกให้เห็นว่าในละครตอนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทการแสดงพื้นเมือง อย่างที่คุณครูได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะว่าจะเป็นการแสดงของแต่ละท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน หรือภาคใต้นะคะ จะบ่งบอกวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในแต่ละท้องถิ่น ดังภาพที่ปรากฏตรงนี้ก็คือการรำโนราของภาคใต้นะคะ นักเรียนดูจากลักษณะท่าทางเป็นยังไงคะ อ่อนช้อยไหมสวยงามมากเลยนะคะ ใครรำได้นี่คือเก่งมากยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ มาถึงเกร็ดความรู้นาฏศิลป์ไทยนะคะ โขนสด นักเรียนเคยได้ยินคำว่าโขนสดไหมคะ โขนสดนะคะก็คือการแสดงพื้นบ้านอย่างหนึ่งของภาคกลางค่ะ เป็นการแสดงที่เกิดจากการผสมผสานกันระหว่างการแสดงทั้งสามชนิด ได้แก่ โขน หนังตะลุง และลิเกค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับรูปแบบการแสดงนาฏศิลป์ไทย ไม่ยากเลยนะคะ ถ้ามีเวลาลองทบทวนเนื้อหาดูนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education